สวัสดีค่ะพบกับช่องฝันดีกับเลขนำโชคอีกแล้วนะคะก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะฝันเห็นกล้วยสุกฝันเห็นกล้วยสุกฝันเห็นกล้วยสุกทั้งเครือมีคำทำนายฝันพร้อมเลขเด็ดนำโชคว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะฝันเห็นกล้วยสุกมีคำทำนายฝันว่าการเสี่ยงโชคจงแสวงหาโชคจากที่ที่คุณยังไม่เคยไปจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องงานและเรื่องที่อยู่อาศัยคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจด้านความรักคนโสดจับพลัดจับผลูอาจจะได้เพื่อนรู้ใจมาเป็นแฟนปัญหาคาใจกับคนรักต้องค่อยๆแก้อย่าใช้อารมณ์และความรุนแรงมาหักหาน้ำใจกันถึงคุณจะมีแฟนแล้วแต่ก็มีคนเสนอตัวมาเข้ามาใกล้ชิดด้านการงานการเงินที่กำลังทำเรื่องขอกู้เงินจากธนาคารระวังเรื่องเอกสารจะไม่สมบูรณ์ใครที่เรียกร้องความยุติธรรมด้านการเงินให้ตัวเองอยู่จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเจรจาให้จะได้รับความเห็นใจต้องแบกรับภาระหลายอย่างเลขนำโชค สอง เจ็ด แปด เก้า เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ฝันเห็นกล้วยสุกเป็นเครือฝันเห็นกล้วยสุกเป็นเครือทำนายฝันว่าดวงคุณกำลังไปได้สวยมีคนมาช่วยอยู่อย่างไม่ขาดสายจะมีโอกาสพบปะสังสรรค์อยู่กับเพื่อนเก่าหรืองานสังคมอยู่บ่อยครั้งแต่ว่าจะวุ่นวายใจกับสมาชิกในบ้านที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อด้านความรักมีคนมีอายุมาชอบเข้ามาคุยกับคุณเยอะดูท่าแล้วคุณจะมีคนในใจด้วยสิคบกันแบบเพื่อนมานานจะสวีทหวานแหววขึ้นในพริบตาเตรียมแผนวิวาห์สายฟ้าแลบได้เลยต้องหลีกเลี่ยงอย่าให้เกิดชนวนเหตุแห่งความขัดแย้งด้านการงานการเงินรายจ่ายส่วนใหญ่ที่เสียไปเป็นเพราะคนอื่นมาขอความช่วยเหลือต้องพิจารณาไต่ตองให้ดีๆมีโอกาสจะเสียเงินแต่เป็นการเสียเงินให้คนอื่นคุณได้รับความสุขกลับมา การงานออกนอกลู่นอกทางบ้านขาดความเอาใจใส่เท่าที่ควรต้องมีสติและสมาธิความอดทนสูงกว่าปกติ เลขนำโชค สาม แปด สาม เก้า หก สอง เจ็ด แปด หก หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง ใครเคยฝันเห็นกล้วยแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้านล่างบ้างนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ